ไม่ใช่ว่าตรงจุดหมายที่หนึ่งที่ใดไม่ใช่นะทุกที่ทุกแห่งหนตำบล ทุกขณะจิตทุกขณะดูรู้เห็นเนี่ย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
关和不关都无关的。
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันดีๆ ไม่แม้กระทั่งไม่เองไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันตำหนิล้างไปด้วยสรุปล้างไปด้วยทุกที่ทุกแห่ง เคลื่อนไหวโปรดดีแล้วนั่งรถไปอย่างนี้ รถยนต์รถไฟแล้วก็ตามทีนะ
车呀，大巴呀，火车呀，都是
ไต่น้ำบนน้ำใต้ดินบนดินในอากาศ
海
พร้อมมันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่าง จากไม่ตัวไม่เองเนี่ยจากไม่เอาตัวไม่เอาเองนะ จากไม่ยึดไม่ยึดเองเนี่ย สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
那些无边
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนะ สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
那些无边的
นะไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวจะได้ไม่มีขอบเขตล้างไปเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่าง จะมัวแต่ใช้รู้ใช้เห็นอย่างเดียวอย่ามัวแต่ใช้จิต มันหยาบมโนกรรมมโนเวร สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันไม่ใช่จิตมันไม่ใช่มโน มันไม่ใช่มันไม่จัดว่าเป็นมโนกรรมมันไม่จัดว่าเป็นจิต
世界上
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมันนอกเหนือความเป็นจิตนอกเหนือความเป็นมโน เรียกว่าไร้ร่องรอยล้างว่างล้างนั่นเองดับล้างนั่นเอง จากนั้นก็ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวกันตลอด
意识的关和不关都无关。
นะ เรียกว่าใช้สิ่งที่มันไม่ใช่จิต
用那些不为意识的，
ปลอดไปเรื่อยๆเรียกว่าว่างล้างนั่นเองดับล้างนั่นเองว่างล้างนั่นเองไร้ร่องรอยล้างนั่นเอง
无痕迹。
ส่วนจิตนั่นก็มันก็เป็นเรื่องของกรรมเท่านั้นแหละมโนกรรมมโนเวรเท่านั้นแหละจะเป็นจิตชนิดไหนก็ตามทีก็ยังกรรมในตัวมันเองอยู่
其本质上
ไอ้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมัน
关和不
นอกเหนือความเป็นจิตทุกประเภทมันไม่จัดว่าเป็นจิตมันไม่จัดว่าเป็นมโนกรรม
是
มันไม่จัดว่าเป็นอะไรเลย เรียกว่าไร้ร่องรอยล้างว่างล้างนั่นเอง
就是。
ตัวพออยู่กับจิตเนี่ยมันเป็น ตัว เสวยทุกข์เสวยเวทนาเป็นปกติเลย จิตมันก็คือทุกข์จิตมันก็คือเวทนาอยู่แล้ว จิตมันก็คือนิวรณ์อยู่แล้ว ในจิตเอง
那边你搁这尾巴，哎呀，搁这尾巴，这搁这儿。那个肠不吃，那还是这里的，肠是为了不吃这，咱爱吃。
จิตไม่เอาจิตสภาวะไม่เอาสภาวะ ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเอง
那个都有这
มันคุยเรื่องไร้สาระได้แล้วก็คุยในสิ่งที่นอกเหนือสาระได้ นะ ปล่อยให้มันคุย ไร้สาระกันฝั่งเดียวอย่างนั้น แล้วก็คุยในสิ่งที่มันนอกเหนือสาระนอกเหนือไร้สาระ คุยแบบตรัสรู้
这俩没
ไม่งั้นมันก็จะนิ่งอยู่บ้างคอยธรรมดาอยู่บ้างอย่างเนี้ยมันก็เสวยเวทนานิวรณ์อยู่เรื่อยๆทีเล็กทีน้อยนะอุมาสั่งสมทีเล็กทีน้อยตอดไปเรื่อยตอดทุกตอดเวทนาไปเรื่อย ก็เลยต้องสรุปล้างเรื่อยๆบ่อยๆนึกขึ้นบ่อยๆ
没有
ขยัน สรุปล้างมันเรื่อยๆ
现在越做越好，现在越少越来越好。
จริงๆแล้วตัวธรรมดาธรรมดานี่เป็นตัวที่น่ารำคาญมากเพราะเมื่อไหร่มันจะหมดตัวนี้สักที ถ้าตัวนี้มันมีอยู่เดี๋ยวมันก็มีตัวอื่น นอกเหนือตัวนี้ได้ยังไงก็สรุปล้างไปเรื่อยๆ ทิ้งตัวทิ้งเอง ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเอง ทิ้งตัวทิ้งเอง
那边出来的吗？这边出来的。
ถึงมันจะตื่นอยู่แล้วก็ไว้ใจไม่ได้ไงมันต้องเลยตื่นไปอีกต้องทิ้งตื่นไปอีกไม่เอาตื่นไปอีกตื่นแบบไม่เอาตื่น ตื่นแล้วก็สรุปล้างไปอีกเหมือนเดิมไม่เอาตัวไม่เอาเองเหมือนเดิม ตื่นจะได้ไม่เอาตื่นไปด้วยถ้ามันอยู่แค่ตื่นตื่นมันก็เป็นเวทนาชนิดหนึ่งเหมือนกันตื่นเนี่ยมันก็เป็นเวทนาชนิดหนึ่งเหมือนกัน มันเป็นสภาวะอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ ช่วยให้มันไม่แช่ไม่ทรงอะไรได้เยอะแยะมากมายก็ตามที แต่ความตื่นเองมันก็เป็นเวทนาในตัวความตื่นเหมือนกัน ก็สรุปล้างไปอีกตอนตื่นแล้วก็สรุปล้างไปอีก ไม่เอาตัวไม่เอาเองเหมือนเดิม ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเอง ทิ้งตัวทิ้งเอง เดียวไม่คล่องในการจบช่วย
说无光只是单向的
ยุติช่วย
不断的熟练的，道路也是没有
สิ่งที่มันนอกเหนือสุขนอกเหนือทุกข์ให้ฉลาด
熟练去帮助结束的，也能够超越幸福
ให้คล่องแคล่ว ว่าก็วนเวียนคุ้นเคยอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าสุขทุกข์มานานแล้วมันก็ไม่เป็น
因为就是这种幸福
ไม่ว่าอะไรมันก็ไม่มีความเป็นอมตะมันชั่วคราวทั้งหมด
痛苦都太长久了，一切都是暂时的，没有什么是永恒的。
อารมณ์จรมาจรไปเหมือนกับลมหายใจเข้าหายใจออก
像我们一呼一吸
จรมาจรไปไม่มีอะไรที่เป็นอมตะ
什么的，没有什么是永久的。
สิ่งดูสิ่งถูกดูสิ่งรู้สิ่งถูกรู้ก็ไม่เป็นอมตะ
那些知的、被知的、见的、被见的，也不是永久的，
เกิด ผันผวนเปลี่ยนแปลงอนิจจังจรมาจรไป
就是像无常变化一样，
นั้นในสิ่งที่เรียกว่าสุขทุกข์นี่ก็คุ้นเคยกันมาจนไม่รู้จะคุ้นยังไงแล้ว
变化来变化去。所以对幸福、对痛苦，我们都互相的熟悉到
และสิ่งที่มันนอกเหนือสุขนอกเหนือทุกข์เนี่ยอำนาจแห่งการตรัสรู้การจบช่วย
不可熟悉了。但是那个超越幸福、超越痛苦的帮助
สังสารวัฏนี้ก็ให้มันอัจฉริยะหน่อย
时间结束的，就是要顺利一些，
รหัสนัยที่มอบให้ไว้ก็เป็นรหัสนัยแห่งการจบช่วยทั้งนั้นแหละแต่ละประโยคแต่ละประโยค
所赐予的一些密码呀，帮助结束的呀，每一句话呀，每一句提醒啊，
มนุสติ จบช่วยกันไปเรื่อยๆไม่ว่าเวลาไหนไม่เลือกกลางวันกลางคืน
都是帮助结束的，要时时刻刻的不断的一起来帮助
ยืนเดินนั่งนอนผู้เหยียดเคลื่อนไหวกันอย่างไร
站住卧行，不管是什么样的吧，
นั่งรถ นั่ง เครื่องบินอะไรยังไงก็
坐车、
รู้สติขึ้นมาจบช่วยกันเรื่อยๆหน่อยรู้สติขึ้นมาล้างกันบ่อยๆ
飞机都不断的一起来去清洗，总结的清洗。
สิ่งที่มันนอกเหนือสุขนอกเหนือทุกข์เนี่ยนอกเหนือเกิดดับเนี่ย
那些超越幸福、超越痛苦、超越生、超越死，
ให้ มันอัจฉริยะหน่อย
让它熟练一点，不行高
ในการมอบให้กับสังสารวัฏประทานให้กับสังสารวัฏ
那些轮回世界的这种事情，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองสิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
那些也无关也无关的，
เรียกว่าสิ่งที่มันนอกเหนือสุขนอกเหนือทุกข์
都不是这叫超越幸福，超越痛苦，
นอกเหนือเกิดนอกเหนือดับ
超越生，超越灭，
ก็บ่อยๆ
就常常的。
สิ่งที่เรียกว่าไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเนี่ย
不要的是也不要的，
ทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไปเลย
所有就是远离要和不要都不为要，所有就一样的就远离要和不要都不为要，
ไม่เอามาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุกอย่างไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดมันเหมือนกันเลยทุกอย่าง
因为要和不要都不要，所有就是连不执着也不执着，不执也不执，不执也不执，
จะได้ไม่อยู่ในวังวนสุขทุกข์ไม่อยู่ในวังวนแห่งการเกิดการดับไม่อยู่ในวังวน
所有这样才不用去循环在那些幸福痛苦的轮转中，不会在那些生和灭的轮转的循环中，
เรียกว่าไม่วนเวียนด้วย
这叫不跟着一起循环。
ไม่เกี่ยวมาทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเหมือนกันเลยทุกอย่าง
所有就同等的关和不关都不关吧，
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดนั่นแหละเหมือนกันเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
所有同等的就是执和不执都不执吧，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาล่ะเหมือนกันเลยทุกอย่างแล้วมันจะไม่วนเวียนกับอะไร
所有都同等的要不要都不为要吧，这样它就不会循环也，
จะเลิกวนเวียนกายกับจิตเลิกวนเวียน
它会停止循环轮转于身体
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่านอกหรือในอินทรีย์อายตนะสัมผัสผัสสะอะไรมันจะไม่วนเวียนด้วย
内外关四关它四八的不会跟着去循环。
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันทุกอย่าง
所有就是同不
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกันเลยทุกอย่าง
值和不值都不值，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันจะไม่วนเวียนด้วยไม่ว่า
所有同样的都要和不要都不为要，这样的话它就不会跟着去循环去轮转。
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
所有都同样的不和不都不，
มันจะไม่วนเวียนด้วย
这样才不会跟着一起轮转循环。
ไม่ว่า นั่นแหละขยันนุสติขึ้นมา
常快的提醒起来，
ล้างช่วยสังสารวัฏเรื่อย
帮助这个轮回世间的清洗，不断不断
ๆนุสติขึ้นมาจบช่วย
不断的提醒起来，去帮助整个轮回世界结束。
สังสารวัฏเรื่อยๆ ส่วนอารมณ์กรรมวิบากอะไรที่สร้างมาทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันยังกดดันที่ต้องให้เกิดทุกข์ใจเศร้าใจ
祖先造业起来的那些前世业障，还导致身心苦的
หดหู่เศร้าหมอง อะไรต่างๆก็ตามทีที่มันกดดันกายกดดันจิต
悲伤难过的，对身心还有压迫，
ให้ทำทุกขเวทนา
困责不受
อยู่แบบล่ำลี้ลำไรแบบเรื่อยไปทุกอย่างอโหสิ อโหสิ
才不
อโหสิ
业障。